ที่ฉันเฝ้ารอเธอคนนี้ วันนี้ฉันทำใจได้แล้วคนดีแค่หนึ่งวินาทีก็ฉัน
ผมมาเลยเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
ปวดขี้ปวดขี้จริงๆเรื่องจริงตอนนี้ปวดขี้มากเลยแต่ไม่อยากให้เบนล้างให้เร็วแล้วไง
โอ้โห
เกรงใจ ผู้หญิงมันแต่งหน้าสวยนะ
อืมเหรอ
ใช่อันนี้ก็แต่งกับพี่ที่เบนแต่งอะ ก็โอเคไม่ได้น่าเกลียดเลย
นั่นดีนะ
อืม แต่เขาแบบแต่งนานไปหน่อย เขาแต่งกับพี่ผู้หญิงอะแป๊บเดียวเอง นานแค่ไหน เอาจนหยดสุดท้าย ไม่ยกซดไปเลยล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวนะของ